ครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงโขงเจียมนะครับ มาโขงเจียมครับผมวันนี้ แม่น้ำอย่างใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นสามแยกครับ แยกมาจากโน่นนะครับ เส้นหนึ่งแล้วก็ลงไหลลงไปโน่นนะน้ำครับ ไหลเชี่ยวมากครับ ดูครับน้ำไหลแรงๆ ครับน้ำไหลลงไปโน่นครับ ฝั่งโน้นเป็นประเทศลาว ฝั่งนี้เป็นประเทศไทยอยู่นะครับ ดูน้ำเชี่ยวเลยเนาะดูดิ แค่โน่นฝั่งลาวอยู่ฝั่งโน้น น้ำไหล